ต้องไปดูแลปัญหาของเขาแล้ว
อืมมันจึงดีมันจะดีต่อเศรษฐกิจมากกว่าไหมคะอาจารย์
ก็ มันยังเร็วเกินไปนะว่าการทำงานในระหว่างรัฐบาลกับสภาเขาจะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเร็วขึ้นไหมจะเห็นด้วยกัน ไหม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เพิ่งเพิ่งมีผลเลือกตั้ง
อือฮึ
แต่ประเด็นใหญ่มันอยู่ที่ในประเทศเขาอะมันไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอเมริกาก็ดี
อือฮึ
มานานแล้ว
อือฮึ
แต่การแก้ปัญหา <clears throat> เศรษฐกิจของเขา
ของเขาเอง
อืมแต่ในแง่ fiscal cliff ที่แบบที่หลายฝ่ายกลัวกันว่ามันจะเกิดผล
อ่า ซึ่งเขาต้องทำงานร่วมกับสภา
อือฮึ
ก็ วันนี้คงยังพูดไม่ได้มั้ง
อืม
เพราะว่าเขาเพิ่งได้รับเลือกตั้ง
อืมแต่มันจะ
แต่ในแง่ความเชื่อ
ก็
ทันไหมคะอาจารย์
มั่นอืม
ฮะ
จะทันไหมคะ
ก็มันขึ้นอยู่กับว่า ผลการเลือกตั้งในขั้นสุดท้ายเนี่ย
อือฮึ
ทางผู้นำของพรรคในสภา กับผู้นำของฝ่ายบริหาร
อืม
เขาจะเห็นพ้องต้องกันเมื่อไหร่อย่างไร
อืม
ซึ่งอันนี้ผมว่าเราไกลอะนะ
อือฮึ
เราอยู่ไกลเราคง
อืม
คงยังเดาไม่อะไรไม่ได้
ในแง่ความเชื่อมั่นของของตลาดโดยรวม คือคนเล่นไม่ได้เปลี่ยนการต่อเนื่องก็น่าจะดีขึ้น
ผมคิดว่าปัญหาของสหรัฐเนี่ยเขาเป็นปัญหาที่ เขา อย่างน้อยๆนะเขาก็ เห็นชอบกัน
ค่ะ
นะว่ามีหลายเรื่องที่ต้องทำ อย่างน้อยก็เป็นเป็นประเทศที่มีความชัดเจนในเรื่องโจทย์
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเห็นของผมเนี่ย ถ้าโจทย์มัน ร่วมกัน
ค่ะ
โอกาสที่มันจะจะ มีทิศทาง ที่ที่เดินต่อได้เนี่ยมันก็ก็น่าจะสูงนะ
อืม
น่าจะสูง แต่ก็การเมืองนะครับการเมืองก็ไม่มีใครรู้หรอก
อืม
อาจารย์มองความ
คือมันไม่ใช่เรื่องวิชาการนะ
ค่ะอืม
มองความต่อเนื่องที่โอบามาจะได้กลับมาอ่าสานต่องานของเขาส่ง
เขาได้กลับอยู่แล้วล่ะ
ส่งผลต่อเศรษฐกิจที่ภาพรวมในเรื่องของการฟื้นตัวของสหรัฐ
เขาได้กลับอยู่แล้วล่ะ